ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องเริ่มต้นใหม่ พี่นุ้ยก็มีสูตรในการปั้นคน ปั้น product จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญหรือว่าสิ่งที่มันยึดโยงเข้าด้วยกันเนี่ยมันคืออะไรครับพี่
จริงๆก็จะเป็นเรื่องของการตลาดเป็นหลักแหละเป็นหัวใจขอเพียงแค่คุณต้องรู้เอ่อ journey ผู้บริโภค ซึ่งมันจะทำให้คุณกำหนดทิศทางการตลาดได้ถูกจุด คนส่วนใหญ่มักจะทำออกสินค้าจากความชอบส่วนตัว ดังนั้นการ survey มาก่อนค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณเจอว่าสินค้าที่คุณอยากออกมันมี room นั้นอยู่จริงๆใช่ไหม ถ้ามันมี room มันแก้ pain point ให้คนได้ คือโลกใบนี้ทุกอย่างมันมีตัวที่แก้ pain point คนทั้งหมดไปหามันให้เจอ และเอาสิ่งสิ่งนั้นมาทำการตลาด
มีสักเคสไหมครับพี่นุ้ยที่รู้สึกว่าสิ่งนี้ต้อง work มากๆ แต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
ก็จะมีอาหารเสริมตัวหนึ่งที่ชอบมากๆ แล้วคนที่ชอบเหมือนพี่กลุ่มเล็กมาก แต่พี่ไม่สามารถสเกลตัว Market Size ให้ใหญ่ไปกว่านี้ได้ เหมือนมันสินค้ามันมัน beyond ไปนิดนึง ขายไม่หมดนะ ก็เป็นหมดอายุไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยเรียนรู้ว่าทุกอย่างอ่ะจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่เราชอบ อย่างตอนนี้เราก็ออกแบบกลุ่มผลิตภัณฑ์แชมพูออกมา ขายดีมาก ขายดีมากๆ เราเรียนรู้จากสิ่งที่เราทั้งล้มและสิ่งที่เราสำเร็จค่ะ